ครับสวัสดีครับคลิปนี้นะครับผมจะมาอัปเดต นะครับลูกเป็ดบาบารี่นะครับคอกที่2ของผมนะครับที่ผมได้เคยลงไว้นะครับ ที่คอกเนี้ยนะครับที่ผมบอกว่า แม่ได้มีการไข่รวมกันนะครับเป็นสองแม่นะครับ แล้วก็ลูกออกมาทั้งหมด ได้26ตัวแล้วก็เสียชีวิตไป1ตัวเหลืออยู่25ตัวนะครับเวลาก็ผ่านมาได้ประมาณ1อาทิตย์แล้วครับผมได้อนุบาลไว้อยู่บน ราวอนุบาลอย่างนี้นะครับผมจะยกพื้นสูงนะครับขึ้นมาจากพื้นดินประมาณ60เซนได้ประมาณนะครับแล้วผมก็เอามาอนุบาลตรงเนี้ย ผมเอาขึ้นมาอนุบาลไม่ได้เอาแม่เขาเข้ามาด้วยนะครับผมอนุบาลเอาเฉพาะ ลูกเป็ดเล็กๆเลยนะครับเอามาไว้ตรงนี้แหละครับก็ให้อาหารนะครับแล้วก็ทำเป็นรางอาหารผมให้อาหารเป็ดน้อยนะครับแล้วก็ทำเป็นรางน้ำแบบนี้นะครับเอาให้เขา ได้อยู่ตรงนี้นะครับเขาอยู่มาได้ ตกได้1อาทิตย์ละได้1สัปดาห์ละ นะครับก็ตั้งแต่รอดชีวิตมานะครับ26เหลือ25นะครับก็ยังมีชีวิตอยู่ครบนะครับก็ถือว่า โอเคนะครับตอนที่ผมเอาขึ้นมาอนุบาลใหม่ๆนะครับดูเหมือนลูกเขาอะนะครับ เป็ดเนี่ยเหมือนจะไม่ค่อยแข็งแรงตอนนี้ผมได้เอามา ใช้ไฟ นะครับหลอดไฟได้มาอบนะครับ บ่มนะครับประมาณสักได้อาทิตย์หนึ่งละ แล้วก็รู้สึกว่าลูกเป็ดเนี่ยรู้สึกสุขภาพแข็งแรง นะครับแล้วก็มี สภาพสมบูรณ์ดีมากนะครับวิ่งเล่นแล้วก็กินอาหาร ตรงนี้นะครับอันนี้เรามาดู ตัว คอกแรกนะครับอันนี้ ได้3สัปดาห์นะครับหรือ3อาทิตย์กว่าละนะครับอันนี้คือลูกเป็ด3อาทิตย์กว่าๆจะครบ1เดือนแหละครับทีนี้ผมก็จะมาดูว่าครบ1เดือนจะต้องทำยังไงต่อกับ รุ่นนี้นะครับเห็นเขาบอกว่า1เดือนต้องให้วัคซีนนะครับเดี๋ยวผมยังไม่รู้เลยผมจะให้วัคซีนอะไรแบบไหนยังไม่เคยนะครับก็ถือว่าบอกว่าเป็นมือใหม่เนาะนะครับถ้าใครมีความรู้ในด้านนี้หรือใครเลี้ยงอยู่เป็นประจำนะครับช่วยแนะให้ผมด้วยนะครับ เป็ดประมาณ กี่สัปดาห์หรือกี่อาทิตย์จะให้วัคซีนและวัคซีนตรงนั้นคืออะไรนะครับแล้วก็ฉีดตรงไหนนะครับผมก็ยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นะครับยังไงก็ฝาก เพื่อนๆนะครับพี่ๆที่ รักการเลี้ยงเป็ดบาบารี่นะครับและมีประสบการณ์นะครับช่วยชี้แนะ ผมด้วยนะครับคอกนี้นะครับ20ตัว นะครับก็ยังอยู่ครบนะครับก็ถือว่า พื้นที่อากาศตรงที่ผมอยู่เนี่ยนะครับก็ค่อนข้างจะโอเคนะครับไม่มีโรคอะไรระบาดสำหรับ ทั้งแม่พันธุ์และก็ ลูกๆนะครับที่ออกมา อย่างนี้นะครับก็แข็งแรงนะครับก็รู้สึกว่าแข็งแรง นะครับแล้วก็ที่ผมบอกนะครับตรงนี้ผม ได้นำแม่พันธุ์เป็ดนะครับทั้งหมดเนี่ย นะครับแม่พันธุ์เป็ดทั้งหมดเนี่ย เป็ดแม่ 10 ตัวแล้วก็พ่อพันธุ์เนี่ย2ตัวแล้วก็เป็ดแม่ตอนที่ผมเอามาเลี้ยงใหม่ๆนะครับทำคอกยังไม่แข็งแรงได้บินออกจากนอกคอกแล้วก็ถูกหมากัดตายไปตัวหนึ่งก็เหลืออยู่เป็ดแม่อยู่9ตัวแล้วก็ เป็ดตัวพ่อพันธุ์ก็เหลืออยู่2ตัว